เครื่องวัดค่าฟรีคลอรีนและ Total Chlorine ช่วงการวัด 0.00 ถึง 5.00 มิลลิกรัมต่อลิตร ค่าความละเอียด 0.01 มิลลิกรัมต่อลิตร ค่าความถูกต้อง บวกลบ 0.03 มิลลิกรัมต่อลิตร บวกลบ 3% ของค่าที่อ่าน สารเคมีวัดค่าฟรีคลอรีน HI 93701-01 1 แพ็คมี 100 ซอง วัดตัวอย่างได้ 100 ครั้ง สารเคมีวัด Total Chlorine HI 93711-01 1 แพ็คมี 100 ซอง วัดตัวอย่างได้ 100 ครั้ง อุปกรณ์ที่มาในชุด บรรจุในกระเป๋าหิ้วพลาสติกอย่างดี ประกอบด้วย ผ้าเช็ดหลอด ตัวเครื่อง หลอดแก้วพร้อมฝา จำนวน 2 หลอด ชุดสารละลายมาตรฐานสำหรับสอบเทียบ กรรไกร ใบ certificate ของเครื่อง และสารละลายมาตรฐานสำหรับสอบเทียบ การตั้งค่าเครื่อง จากหน้าจอการวัดปกติ ให้กดปุ่มขีด 3 ขีด ใช้ปุ่มลูกศร เลื่อนไปที่คำสั่ง Setup แล้วกดปุ่ม Select เมนูการปรับความสว่างของหน้าจอ กดปุ่ม Modify แล้วใช้ปุ่มลูกศร เพิ่มหรือลดค่า จากนั้นกดปุ่ม Accept ตั้งค่าความคมชัดหน้าจอ กดปุ่ม Modify แล้วใช้ปุ่มลูกศรปรับค่า จากนั้นกดปุ่ม Accept การตั้งค่าวันที่เวลา กดปุ่ม Modify จากนั้นใช้ปุ่มลูกศรเลือกตำแหน่งที่ต้องการแก้ไข กดปุ่ม Edit เพื่อแก้ไข แล้วใช้ปุ่มลูกศรตั้งค่า จากนั้นกดปุ่ม Accept บันทึกค่า นอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่ารูปแบบวันที่ สัญลักษณ์แสดงทศนิยม ภาษา การตั้งค่าเสียงขณะกดปุ่ม การตั้งค่าแสดงวิธีการใช้งาน ข้อมูลเครื่อง การรีเซ็ตเครื่อง กดปุ่ม Back 2 ครั้ง เพื่อกลับสู่หน้าจอการวัดปกติ การสอบเทียบเครื่อง ชุดสารละลายมาตรฐานสำหรับสอบเทียบค่าฟรีคลอรีนและ Total Chlorine ประกอบด้วยสารละลายมาตรฐาน HI 97701A มีค่า 0 มิลลิกรัมต่อลิตร สารละลายมาตรฐาน HI 97701B มีค่า 1 บวกลบ 0.03 มิลลิกรัมต่อลิตร กดปุ่มเปิดเครื่อง กดปุ่มขีด 3 ขีด เลื่อนไปที่คำสั่ง Cal Check Calibration กด Select จากนั้นกด Check กดปุ่ม Next นำหลอด CalCheck A ใส่ลงในเครื่อง กดปุ่ม Next จากนั้นนำหลอด CalCheck B ใส่ลงในเครื่อง แล้วกดปุ่ม Next เมื่อสอบเทียบเสร็จสมบูรณ์ จะมีข้อความ Pass แสดงที่หน้าจอ กดปุ่ม Back 2 ครั้งกลับสู่หน้าจอการวัดปกติ การวัดค่าตัวอย่าง เครื่องสามารถวัดค่าฟรีและ Total Chlorine ให้เลือกโปรแกรมก่อนวัดค่า การวัดค่าฟรีคลอรีน เทน้ำตัวอย่างใส่ในหลอดแก้ว จนถึงขีดบอกระดับ 10 ml บนหลอด ปิดฝา เช็ดหลอด กดปุ่ม Method ใช้ลูกศรเลือกไปที่โปรแกรม Free Chlorine Powder แล้วกด Select นำหลอดแก้วใส่เครื่องให้ตรงล็อก กดปุ่ม Zero นำหลอดแก้วออกจากเครื่อง เติมสาร HI 93701-0 จำนวน 1 ซองลงในหลอดแก้ว ปิดฝา เขย่าให้สารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เช็ดหลอด นำหลอดแก้วใส่ในเครื่อง กดปุ่ม Read จับเวลาถอยหลัง 1 นาที เมื่อครบเวลา เครื่องอ่านค่าฟรีคลอรีนในหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตร การวัดค่า Total Chlorine เทน้ำตัวอย่างลงในหลอดแก้ว จนถึงขีดบอกระดับ 10 ml บนหลอด ปิดฝา เช็ดหลอดให้ไม่มีรอยนิ้วมือ เลือกโปรแกรมวิเคราะห์ Total Chlorine Powder ใส่หลอดแก้วลงในเครื่องแล้วกดปุ่ม Zero นำหลอดแก้วออกจากเครื่อง เติมสาร HI 97711-0 จำนวน 1 ซอง ลงในหลอดแก้ว ปิดฝา เขย่าให้สารละลายเป็นเนื้อเดียวกัน เช็ดหลอด นำหลอดแก้วใส่เครื่อง กดปุ่ม Read เครื่องจับเวลาถอยหลัง 2 นาที 30 วินาที เมื่อครบเวลา เครื่องอ่านค่า Total Chlorine ในหน่วยมิลลิกรัมต่อลิตร การดูแลรักษาเครื่อง หลังจากใช้งาน ให้ล้างหลอดแก้วด้วยน้ำกลั่นทันที ห้ามทำให้เกิดรอยขีดข่วนบนผิวหลอดแก้วเด็ดขาด เพื่อลดความผิดพลาดในการอ่านค่า การประยุกต์ใช้งาน เครื่องวัดค่าฟรีคลอรีนและ Total Chlorine นี้ เหมาะกับตัวอย่างประเภท น้ำดื่ม น้ำประปา น้ำสระว่ายน้ำ น้ำบาดาล ระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำในบ่อเลี้ยงปลา